นั่นน่ะน่นน่ะนั่นน,น่ะดีดันดีนะพอมัดลมมาดูพัดลมแล้วเนี่ย ว้า,มา,า,าวมาจากไหนอ่ะ,ะอใครซื้อมาน่ะน้องดินอัะลมเย็นไหมลมเย็นมาอง่ยลมเย็นันนี้มันนี้ส่งเท้าส่งเท้าก่